น่าฮักบ่จ้าเพื่อนๆ เวลามันเห็นเฮามา มันแล่นหาแหม ยายเพ็ญก็บ่ได้เอาอาหารมา เดี๋ยววันหลังก่อนสิมา มาให้อาหารโดยตรงจ้ะ เบิ่งแหน่เป็นหยัง ข้างพุ้นก็มา ข้างพี้ก็มา มันแล่นมาหาแหม พอบ่มีอาหารมันก็ชะงัก มันก็ยืนเบิ่งซื่อๆ มันก็คือสิคิดแหล้วเนาะว่า อาหารอยู่ไสคือจะมาให้ <laughs> ส่วนถุงอยู่ในถุงนี่ บ่แม่นอาหารจ้ะ ถุงผัก <laughs> น่าฮักบ่จ้ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เนาะ อยู่นี่เขาสงวนสัตว์จ้ะ เขาบ่ฆ่ามัน สัตว์อิหยังเขาก็สงวน เบิ่งแหน่ พอพักหนึ่งมันบ่ได้อาหารมันก็กลับ มันคือสิผิดหวังเนาะ เบิ่งในน้ำพุ้นน่ะ กำลังสิว่ายน้ำมา เป็ดหลายหลายจ้ะ หน้าร้อน หน้าหนาวจักไปอยู่ไส มันบ่มีเจ้าของ และหนาวหนาวอีหลี จักมันไปหาอยากหากินหม่องใดบ่ฮู้ โอ้ย บ่อย่างหลาย เบิ่งบ่อย่างใต้ต้นไม้พุ้นน่ะ มันว่ายน้ำ งามเนาะ